เฮียตี้กลับมาซื้อ Rolex อีกแล้ว จะเป็นรุ่นอะไรวันนี้ไปดูกันครับผม และนี่คือรายการ เจ็บครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยู
โอ้โห
กลับมาเจอครับ
เจอกันอีกแล้วเสื้อผ้าชุดเดิมครับกับแฟนแฟน Rolex ทุกท่าน
ไม่รู้ว่าเสื้อตัวนี้ออกกี่คลิปแล้วนะครับก็
จริง
unbox ครับวันนี้
วันนี้เอาใจแฟน Rolex กันต่อ
นี่ผมบอกเลยนะคุณยู
ครับผม
นี่นาฬิกา Rolex เรือนล่าสุดของผม
ว้าว
เรือนนี้ซื้อได้ของมาวันที่7เดือน7 ซื้อผ่าน Shopee เย้เป็นโปรโมชั่น7เดือน7
เจ็ดยับยับเจ็ดยับยับ โอ้โหเมื่อก่อนนี่เวลามีอย่างนี้ต้องมาโอ้โหไม่ได้เลย
โอ้เมื่อก่อนนะโหวันลาซาด้าแห่งชาติเลยนะ
7 เดือน
1 1 11เดือน 11ตอนนี้คือไม่ใช่ไม่อยากซื้อนะคือมันไม่มีอะไรซื้อแล้วหมดแล้ว
7 8 เดือน 8 โอ้โหซื้อกันชิบหายหมด ไม่รู้จะซื้ออะไรนะ
มันหมดแล้ว อันนี้ครับเป็นนาฬิกาเรือนใหม่หลังจากครับคุณยูหลังจากที่ผมเนี่ยเกิดความ
ไปหลงไหลแดนญี่ปุ่นมานาน
อะไรนะ
เกลียดคำว่าอำ
จะใช้คำว่าอะไรดีอะ
หลงไหลแดนญี่ปุ่นหลงไหลหนังญี่ปุ่นมานานวันนี้กลับมาดูหนังสวิตเซอร์แลนด์บ้าง
หลังจากไปดูหนังแนวเอเชียมานานกลับมาดูหนังยุโรปบ้าง
ดูแบบมีซับไหม
ดูแบบนี้ไม่มีซับ
ไม่เคยลองแบบมีซับยังดีนะ
เหรอเดียว
ดีดี
ก็เป็นนาฬิกา Rolex ที่ผมหวนกลับมา return หลังจากผมขาย Rolex ไปหลายเรือนไปซื้อหุ้น
แล้วก็ซื้อแกนไซโก้
และนี่คือในครึ่งปีหลังครับฉลองครึ่งปีหลังเป็นเรือนแรกของปีนี้ที่ผมซื้อ Rolex มา
นี่คือเรือนแรกของปีนี้เหรอ
เรือนแรกไม่ใช่เรือนแรกของครึ่งปีนี้
อ๋อคือไตรมาสหลังของปีนี้
ของกรกฎาคม เพราะว่าครึ่งปีแรกผมก็มีซื้อขายขายแต่ขายไปเยอะไอ้ช่วงโควิดผมขาย Rolex เกือบหมดไงแต่ว่าตอนนี้ผมกลับมาแล้ว และเรือนแรกที่ผมซื้อคือเรือนนี้เลย
มันพิเศษอย่างไรเรือนนี้ทำไมเฮียตี้ถึงต้องซื้อมัน
มันเป็นนาฬิกา Rolex ที่ผมชอบ
มันใช่รุ่นยอดฮิตไหม
ไม่ใช่
โอ้ย
เอาว่ารุ่นยอดฮิตไม่ว่าเป็น GMT Master Submariner Daytona ผมขายเกือบหมด
มันทำอะไรเฮียไม่ได้อีกแล้วรุ่นพวกนั้น
แล้วผมเก็บไว้แต่ Milgauss อะไรนะ Datejust และอีกรุ่นหนึ่งที่ผมไม่ได้ขายนั่นคือ
นั่นคือ
รุ่นนี้ผมมีอยู่แล้วหนึ่งเรือน
เอ้ย
แล้วผมก็ซื้อเพิ่มอีกเรือนหนึ่ง
ทำเป็นเล่นไป
เฮ้ย
ทำไมมันพิเศษไงมันทำไมถึงต้องซื้อซ้ำกันเนี่ย
มันสวย
โอ้โหแค่นั้นเลย
Rolex ที่หน้าตาเหมือนอะไรนะ
เหมือน TAG Heuer
เหมือนยี่ห้ออื่น มันคือ Yacht Master ครับ
Yacht Master
ใช่
ว้าว
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิว Yacht Master ก็กลับไปดูรีวิวของเราได้นะครับ
ใช่หรือว่าดูคลิปนี้ให้จบแล้วค่อยย้อนไปดูก็ได้
แต่วันนี้เรามาดู unbox กันเลยดี
อ่ะ
นะครับแต่เรื่องนี้ผมบอกเลยนะคุณยูมันไม่ใช่ Yacht Master ธรรมดา
ทำไมอ่ะ
นี่ผมเล่าให้ฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
ครับผม
เรารู้คุณรู้ไหมครับว่าในปี 2019 Basel World เนี่ยครับงานนั้นน่ะ ผู้คนแต่มัวแต่ไปตื่นเต้นกับการออกนาฬิการุ่นใหม่
สายจูบิลี่
ของสาย Jubilee ของ Pepsi Jubilee นะครับ แล้วก็ ห่วงกันเหลือเกินกับการ discontinue ของอะไรนาฬิการุ่นดังๆทั้งหลายแหละ
อ่า
แต่มันมีนาฬิกาตระกูลหนึ่งที่แอบ discontinue ไปแบบเงียบๆแต่ผมจะบอกให้ว่ารุ่นนี้มัน
เนียนๆเลย
Rolex ทำแบบนี้แล้วเหมือนถ้าเราจับจุดได้เราจะรู้ว่ามันจะเกิดกับ Submariner
อื
ผมวิเคราะห์นะผมวิเคราะห์
มอ่า
มันคือ Yacht Master แหละครับมา Yacht Master เนี่ยจริงๆแล้วรหัสที่ผมซื้อมันเป็นรุ่นนี้แกะกล่องกันก่อนเลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวค่อยมาพูดกันต่อ
นี่นะครับมาแล้วกล่องผมฟ้าบ
อ่า
เรื่องนี้นี่ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณหมอพลนะครับผมได้มาต่อจากคุณหมอพลอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่าโอเค
ก็รับมาต่อมาดูแลกันต่อไปนะครับ โทรไปซื้ออย่างนี้โทรไปหาคุณหมอเขาก่อนคุณหมอนี่เจ้าของเป็นคุณหมอนะขายของพี่ชายเขา
อ่า
ฮัลโหลผมสนใจเรื่องนี้ครับจะซื้อปรากฏว่า
อ่า
โทษนะครับเสียงคุ้นๆผมก็เลยตอบผมชื่อตี้ครับโอ้เฮียนั่นเองโอ้เรียบร้อยเลย
เฮ้ย <laughs> โอ้โหเจอแฟนคลับใช่ไหมเฮ้ยคุ้มแล้ว
โอ้ได้รถ 1,000
เวลาผมซื้อหนมน้องเฮียตี้ครับ
แล้วก็แต่ได้เกียรติครับพอรู้จะเป็นเฮียเลยก็คุณหมอให้เกียรติขับรถมาส่งถึงคอนโดเลย
โห
แล้วผมก็ให้หมอนั่งรอไปอีก45นาทีด้วยนะครับ
แปลก
นี่เปิดมาแล้ว
ๆอ่า
คุณจะเจอกับ Luxury Sport Watch
อืมไหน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 ตามธรรมเนียมไหนมีบงมีใบไหนโชว์ก่อนเออ
นะ เปิดมานะครับ
เออ
นี่ก็เป็นนาฬิกาที่เราได้มาแล้วเป็นใบนี่
อ่า
เป็นใบไทยแต่ไม่ถือเป็นใบไทย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
งงเด้งง
เฮ้ยเกสโนวาปะเนี่ย
นี่แถม ผมยังไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะ
อ่า
Rolex ใบไทยแต่ไม่ใช่ใบไทยงงไหม
อ่า ไทยแต่ไม่ไทยงงครับผม
ซื้อที่ประเทศไทยแต่ไม่ใช่ใบไทย
อ่า แล้วใบของประเทศอะไร
แต่ใบลงชื่อภาษาไทย
เฮ้ยเอ้ย <laughs> เกสโนวาครับผม
เยี่ยงงที่หมายเลย นะ <laughs> ครับ คือ อย่างนี้ครับ
อ่า
คือซื้อ King Power
อื
คือ Rolex ใบไทยเนี่ยถ้าพูดถึงนะครับสำหรับน้องๆที่เข้ามาใหม่ถ้าเราพูดกันว่าใบไทยหรือเปล่าเนี่ยให้หมายถึงพวก
ม
authorized dealer
อ่า
คือตัวคนที่เขาเป็นช็อป Rolex จริงๆอ่ะในประเทศไทยนะที่มีหลายๆยี่ห้อนะหลายแบรนด์
อ่า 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 ฮะครับผม
ขายอยู่ในประเทศไทยผ่านการเสียภาษีนำเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับผมครับผม
นะครับราคาก็จะแพงหน่อย
อ่าฮะ
แต่ถ้าคุณไปซื้อที่ King Power ซึ่งเป็น Duty Free
อ่า
นะครับสมมติว่าคุณมี flight จะบินเนี่ยแล้วคุณก็ไปซื้อที่
อืม
King Power รางน้ำสมมุตินะ
อ่า
นั่นแหละครับราคาเนี่ยที่ช็อปคุณจะงงว่าเฮ้ยทำไมที่หน้าช็อป King Power ถูกกว่าหน้าช็อปในประเทศเราอะ
อืม
ทั้งที่ King Power นี่อยู่ในรางน้ำอยู่ในประเทศป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่มันยังไม่ถือมันเป็นถือว่าเป็นนาฬิกาที่แบบคือปลอดภาษีอะเขาเหมาะสำหรับคนที่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วซื้อกลับไปประเทศเขา
อ่า อ่าครับผม
เขาไม่ได้ดีไซน์ให้คนไทยซื้อออกมาใช้
อ่า
เราไม่สามารถเดินเข้า King Power แล้วก็ซื้อแล้วก็เอานาฬิกากลับบ้านเลยได้ออกจากซอยรางน้ำไม่ได้
อันนั้นไม่ได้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 
เราทำได้แต่เราไปซื้อเสร็จเราต้องมี flight บิน
อ่า
แล้วเราก็ ไปรับที่สนามบินตอน flight ที่จะออกจากประเทศไทยแล้วรับออกไป
อ่า
และวัตถุประสงค์คือเอาออกไปแล้วไปอยู่ประเทศไหนก็เรื่องของคุณคุณอาจจะไปเสียภาษีนำเข้าที่ประเทศนั้นๆคุณก็จ่ายไป
อ่า อ่า
แต่ถ้าคุณเอาเรือนนี้กลับเข้าประเทศไทย
อ่า
คุณต้องเสียภาษีนำเข้าอีกรอบหนึ่ง
อือหื
นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นดิวตี้ฟรีนะอันนี้คือความรู้
อ อืม เข้าใจ
ส่วนกลเม็ดอะไรลึกๆมากกว่านั้นก็ไปศึกษากันเอาเอง
อ่ะไหนไหนดูของหน่อย
นะครับ นี่เลย มันคือ Super
มันมืด
มันคือนาฬิกาที่ผมชอบอ่ะ คุณยู
อ่า
ในบรรดานาฬิกาสปอร์ตของ Rolex จริงๆ Yacht Master เนี่ยถือว่าเป็นสปอร์ตเรือนหนึ่งนะที่เป็นแบบค่อนข้างจะเป็นลูกเมียน้อยนิดนึง
อืม
ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะในคลิปนู้นเมื่อก่อนที่ Submarine เนี่ยมีแผนว่าจะสูญพันธุ์ไป
อืม
นะครับ ก็ Rolex ก็ได้ออกแบบนาฬิการุ่นหนึ่งที่จะมาแทน Submariner
อืม
นั่นคือตัว Yacht Master นี่แหละครับ
Yacht Master
ออกเสียงแบบ
เดี๋ยวสมาคมออกเสียงภาษาอังกฤษแห่งประเทศไทยมาด่าผมอีกอ่ะเดี๋ยวมา
นิดนึง เห็นไหมเห็นไหมโฟกัสป่ะ
โฟกัส
เรือนนี้คุณยูคิดดูนี่เป็นไงครับ
สวย
สายสแตนเลส bezel เป็นแพลทินัม
แค่ dial สีน้ำเงินก็เตะตาแล้ว
หน้าปัด sunburst
อื
สี blue
ม เตะตาแล้วแค่ปัด sunburst เนี่ย
โอ้โหแบบ คือผมเข้าใจเลยนะว่าแล้วถามว่าสวยไหมสวย
อืม
พูดแบบไม่อายปากพูดกันตรงๆ
อืม
สวยกว่า Submariner Date
อือหือ
อันนี้ไม่รู้นะมันแล้วแต่ความชอบอะนะ
ใช่ใช่แต่เฮตตี้ชอบมันใช่ไหม
แต่ ดีไซเนอร์ของ Rolex อะถูกให้ตั้งโจทย์ว่าไปออกแบบ Luxury Submariner มา
อ่า
แล้วมันแต่ปรากฏว่าพอออกแบบมาเสร็จปุ๊บ Rolex ก็ไม่รู้เปลี่ยนใจยังไงก็ยังคง Submarine ไว้แล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นอีกรุ่นหนึ่งคือ Yacht Master
อื
แล้วผมบอกให้
ม
Yacht Master กับ Submariner ใช้เครื่องรุ่นเดียวกันมาตลอด
อืมแล้ว Yacht Master กับ Submariner Yacht Master เองมี ลูกเล่นกลเม็ดที่มากกว่าไหม
Yacht Master นะครับเปิดมาเนี่ยคุณจะเจอนาฬิกาที่เป็นสายสเตนเลสนะครับ
อืม
ตรงกลางจะเป็นเงาคล้ายๆกับ GMT Master นะครับข้อด้านข้างจะเป็นด้านจุดเด่นของ
อืม อืม อืม
Yacht Master เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างหรูถ้ามองจากด้านข้างแล้วเนี่ยจะมีความบางของตัวเคสมากกว่า Submariner
อืม
มีความมนและมีความเพียวของตัวมัน
ให้เป็น luxury
เรียกได้เลยว่ามัน luxury
อ่า
ถ้า Submariner ออกแบบมาให้กับคนที่ออกจะลุยๆหน่อยใส่อันนี้จะออกเป็นถ้า
อืม
Submariner ก็คือใส่ไปดำน้ำอันนี้เราใส่ไปขับเรือยอชต์แล้วก็จอดเรือ
อ่า เฮ้ย เฮ้ยกัปตันกัปตันกัปตัน
กินข้าวนะครับ <laughs> เรือยอชต์7ลำนะครับ
ครับผม
ขับ7เรือยอชต์แล้วก็จอดเรือกินข้าวนะครับ
โอเค อ๋อโอเคโอเคโอเค <laughs> คือล่องเรือกินไม่ได้ต้องจอดเรือก่อนเนาะโอเคโอเค
นะครับ ก็ Yacht Master รุ่น Yacht Master ธรรมดาไม่เท่าไหร่แต่ Yacht Master 2 จะมีกลเม็ดมากกว่าเครื่อง complicate มากกว่าจับเวลาถอยหลังได้
อ๋อ อ่า อันนี้ก็คือเหมือนเป็นอ่า
แต่เนี้ยมันเหมือน sub เลยอ่ะเหมือน Submariner Date อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าหรูกว่าตรงที่ว่าตรงเนี้ยแพลตินัม
ที่ อืมลงขอบเป็นแพลตินัม
คุณนึกภาพนะ Daytona Platinum ขายเรือนละ2
ครับผม
ล้านกว่าบาทนะครับแต่นี่ถ้าผมจะเรียกมันว่า
อ่าอ่าอ่า
Submariner Platinum ได้ไหมเนี่ย
อ่าเรียกอะไรราคาหน้าช็อปเท่าไหร่เฮียตัวนี้
400,000 นิดๆ
400,000 นิด
410,000 กว่าบาท
ๆในตลาดอ่ะ
คือเล่าให้ฟังก่อนว่าที่ผมบอกว่าปี
อ่าอ่า
2019 เนี่ยมันมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นอกจาก
อืม
GMT แล้วเนี่ย
อืม
GMT สาย Oyster นะ
ครับผม
Yacht Master เนี่ย discon ไป2รุ่นเงียบๆไม่รู้เรื่องกันเลย
อ่า อ่าอ่าอา
มันคือ Yacht Master หน้านี้แหละ
อ๋อคือหน้านี้สีนี้เลย
เครื่องเดิม
อ่า
discon
อ่า
แล้วก็ Yacht Master Rose Gold สายยางอ่ะสีดำอ่ะ
อืม
Rose Gold discon
อืม
นะครับอย่างเช่นรุ่นนี้มันชื่อรหัสเครื่องดูนะครับแกะมาเจออะไรครับนี่คู่มือตามฟอร์มนะครับ
อ่า ครับผม
Worldwide Warranty ซองหนังใบรับประกันคู่มือนะครับ Yacht Master
เหมือนเดิมแบบนี้ห้ามหาย
นะครับนะและสังเกตดูดีๆนะครับนี่ครับ ไปเอางี้ดีกว่ามุดสังเกตดูดีๆนะครับนี่
เอออย่างนี้ดีกว่า ทำไมฮะ
โมเดล126622
126622
มันคืออะไรครับตัวเลขตัวที่2คือเครื่องใหม่แล้ว12ถ้าเป็น Yacht Master ที่ขายกันมานานๆน่ะตั้งแต่ถึงปี19น่ะคือ112
อ่า
116622
อ๋อนี่คือ12ก็คือ
อันนี้เป็น 12แล้ว
มีการ change ละ minor change
เปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนไปแล้ว
โอ้
แล้วคุณยูคิดดูนะคิดดูดีๆ
อ่า ครับผม
ไอ้เครื่องรุ่นนี้คือเครื่องรุ่นใหม่นั่นแหละที่ตัวแบทแมนที่ตัว Pepsi Jubilee ใช้แบทแมน Jubilee ใช้
อ่า อ่า
แล้วก็เอามาใส่ใน Yacht Master รุ่นใหม่
อ่า
ทั้งเรือนสเตนเลสและ Yacht Rose Gold
อ่า
แล้วมันจะเหลือเหรอ
เออแล้วมันเหลืออะไรหน้าที่ยังไม่ได้ใส่ครับเฮียนั่นไงถึงจุดนี้นะคนแม่งเมนละแม่งปั่นกันอีกแล้ว
มันก็เหลือ Submariner อ่ะ ปั่นอีกแล้ว แล้วก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องไอตัว Submariner กับตัว Yacht Master เนี่ยมันเป็นเครื่องเดียวกันมาตลอด
<laughs> อืม
แล้วพอ Yacht Master เปลี่ยนเงียบๆคือเปลี่ยนเครื่อง
อ่า
จริงๆมันเปลี่ยนนิดนึงมันเปลี่ยนสายนิดนึงนะกลไกของสายนิดนึง
อ่า ครับผม
มันมี การขยับสายได้นิดนึง
อ๋อเหมือน Submariner
ถ้าเป็น Submariner เขาเรียก Glidelock แต่อันนี้ไม่ใช่นะ
อ่า อ๋อเหรอ
อันนี้คนละ mechanism แต่ว่าก็คือออกแบบมาเขาเรียกว่าอะไรผมลืมไปแล้ว
โอเคช่างมันคือว่าเหมือนขยับได้แบบกันแต่เอาแบบคนละแบบกันอ่า
ใช่คือสายแบบปรับเองได้อะไม่ต้องไปให้ช่างปรับอะนะครับก็นี่แหละก็คงเป็นเดาไม่พ้นแน่นอน
อ่าโอเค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  อื
1,000,000% แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ดูลึกนะแล้วก็จุดหนึ่งที่ถ้าคุณจะดูง่ายๆเพราะว่าคุณดูคุณไม่รู้หรอกเครื่องเป็นยังไง
ม อ่าฮะ
ให้คุณดูที่คำว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าก็ Swiss Made
อ่า
อันนี้สวิสมงกุฎ made
อืม
นะครับก็คือว่ารุ่นใหม่เนี่ยย้ายมันจะมีมงกุฎเพิ่มมาระหว่างคำว่า
อ่า
Swiss Made อะสวิสแล้วก็มงกุฎแล้วก็ made
อ๋อใช่ว่าถ้าใครจะสังเกตคือเป็น Yacht Master รุ่นใหม่กับรุ่นเก่านอกจากจะดูรหัสแล้วเนี่ยก็ยังสามารถดูที่
หน้าใหม่
dial ได้
ใช่ครับหน้าปัดใหม่ด้วย
รุ่นใหม่จะมี มงกุฎมาแทรกระหว่างคำว่าสวิสกับ made
ใช่
อยู่ตรงเลข6
คือเปลี่ยนหลักๆเลยนะครับคือ1เปลี่ยนเครื่อง2 เปลี่ยนสาย
ครับผม ครับผม
3เปลี่ยนหน้าปัดตรงนิดๆหน่อยๆและจุดที่4ที่เปลี่ยนหนักมากคืออะไรครับเปลี่ยนราคา
อุ้ยนี่ก็เปลี่ยนเยอะไม่ใช่ minor change นั่นแหละ อ่า ถูกขึ้นหรือแพงลง
มันแพงขึ้น
อ๋อตามกลไก
นะครับแต่ ใช่ตามกลไก ก็แง่ละเปลี่ยนเครื่องแพงขึ้น Submariner ก็เหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวก็ขึ้น
เอ้
เปลี่ยนเครื่องกันราคาขึ้นเลยหน้าช็อปอ่ะแล้วก็รุ่นเดิมก็แต่ก็ไม่ได้แปลว่ารุ่นเดิมจะราคาขึ้นมากนะก็อันนี้ก็แล้วแต่
ย อืม ก็พยุงกันไป
ไปดูเองเพราะมันขึ้นมาเยอะแล้วเรื่องเนาะ
อืม
ก็นี่ครับ นาฬิกาผมได้มาหมดเลย TAG เขียวป้ายขาว
ไม่ได้ไปขาไหมนี่
full sticker
full sticker
แม่เจ้าใบ่ไทยไม่ใช่ไทย
อา อ่า
เขาเรียกใบไทยอินเตอร์ไทยลูกครึ่ง
<laughs>
<laughs> นะครับก็ นี่คือ
Yacht Master ว้าว
Yacht Master เป็นนาฬิกาอันหนึ่งที่ผมเก็บเข้ากรุ คาดว่าจะเก็บไว้ให้ลูกแต่คิดว่าคงไม่ถึงลูก
อีกแล้ว
<laughs>
เพราะมันเป็น full sticker ใช่ไหม
คือไปครับถ้าเกิดหุ้นมันร่วงเยอะๆเดี๋ยวขายซื้อหุ้นใหม่
อีกแล้ว
ตอนนี้หุ้นเริ่มขึ้นแล้วก็เลยมาซื้อนาฬิกา <laughs> โอเคครับ
โอเคโหวันนี้ก็ได้สาระความรู้ครับกับ Yacht Master รุ่นใหม่พอสมควรเลยเนี่ย
เดี๋ ยวไว้มีโอกาสผมจะเอา116622มาฟิตมาเขาเรียกมาเทียบกับ 126622ให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่า
เทียบ compare โอ้โห
มันต่างกันตรงไหนอีกนอกจากที่อยู่ในตำรา
เฮ้ย ไอ้รายการนี้ของจริงนะรายการเราเนี่ยมีทั้งรุ่นเก่าทั้งรุ่นใหม่มาเทียบให้ดูเลย
ซื้อมาให้ดูเลย
โอ้โหไม่ธรรมดา
ใครอยากเห็นโ Rolex Yellow Gold หน้าเขียว Rolex Platinum บอกมาเลย
ซื้อเหรอ
ไม่มีตังค์ ไว้ถูกหวยก่อนนะไว้หุ้นขึ้นเยอะๆนะ
รอสปอนเซอร์เข้าเยอะก่อน
ผมตั้งเป้าไว้ว่าเนี่ยถ้าเกิดถึงปลายปีนี้กำไรหุ้นผมสูงพอผมจะไปถอย Daytona Platinum มารีวิว
ว้าวก็
พอรีวิวเสร็จผมขายต่อเลย
โอเค
ซื้อหุ้นต่อ
แม่งเลยอย่างคลิปที่แล้วไงสปอนเซอร์หลักพันซื้อไฟหลักหมื่นนี่ถ้าจะมีสปอนเซอร์สักหลักแสนมานี่ซื้อเหล็ก
เลยนะครับนะ
ขนาดไม่มีสปอนเซอร์ซื้อขนาดนี้เลย
แล้วผมมีไอเดียนะคุณยูของแต่ติดตามไว้วันหนึ่งผมจะเอา
เอามาเปล่า
Rolex กับ Grand Seiko มา featuring มา compare กัน
ว้าว
คือเอารุ่นที่คล้ายๆกันราคาอาจจะไม่สูสีหรอกนะครับแต่รุ่นที่มันคล้ายๆกันนะมาวัดกัน
โอ้โหไม่ธรรมดาคอนเทนต์เนี่ยนะของเราก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากติดตามด้วยอยากให้เราตัวไหนมาเทียบกันบ้างอยากให้เรารุ่นไหนมาเทียบกันก็ฝากคอมเมนต์มา
นะครับ ครับผม
แบบอยากเห็นแบทแมน Oyster เทียบกับแบทแมนจูบิลี่
Jubilee นี่ผมก็อยากผม
อะไรแบบนี้อะไร
กำลังขอให้เฮียโชคซื้อแบทแมน Jubilee มา
ดีดีแบบนี้ก็ดีเนาะ
เอามาเทียบกัน
นั่นเดี๋ยวอยากเห็นเป๊ปซี่ Oyster เป๊ปซี่ Jubilee
เฮ้ยจริงๆนะ
มีครับ
มันตอนนี้มันมีกระแสถามเยอะมากเลยว่า ซื้อรุ่นไหนดี Batman Oyster Batman Jubilee ราคามันเริ่มมันสูสีกันแล้วไง
เป๊ปซี่ Oyster นั่นแหละก็เดี๋ยวอยากเห็นแบบไหนลองคอมเมนต์มาดูครับเผื่อเราจะเอามาทำให้ดูครับผมนะประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
อันนี้ดี ครับผม สวัสดีครับ